界消えて。
เฮ้ยอันนี้จริงเหรอเนี่ยผมได้โปรไฟล์จีนอสร่างสองถาวรนะฮะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยผมได้ด้วยเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อเลยผมนึกว่าผมพลาดไปแล้ว ใช่ครั้งก่อนมันมีนะผมลองสุ่มแล้วมันเก็บให้ครบสามดาวฮะทุกคนเราจะได้มาฟรีเนาะแต่ว่าครั้งนี้มัน return กลับมานี่นะเฮ้ยคือผมได้แล้วอือโอเค ได้มาแล้วได้มาแล้วฮะทุกคนผมดีใจมาก โอเคฮะ ที่เหลือก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมมีอยู่แล้วไงผมเลยได้รับฟรีฮะทุกคน <laughs> ไหนดูกิจกรรมอื่นสิ อืมเขามีให้สุ่มเนาะแต่ว่าไม่เอาอ่ะเพราะว่าผมเดี๋ยวมาตกเบต้าไปตอนที่ปู่ผมเข้ามาเนาะ โอเค ไหนลองดูสิ โอ้โห พวกนี้น่าจะหมูหมูฮะทุกคนเพราะว่าเรามีฮาตามากิจังหน้าสองเนาะเดี๋ยวเขามาเคลียร์ที่หลังฮะทุกคน ตอนนี้จีนเนาะผมก็ดันพลังมาถึงแปดแสนกว่านะ ผมรอสักแตะหนึ่งล้านก่อนแล้วกันเนาะผมเข้ามาเปลี่ยนของให้นะฮะ ว่าผมต้องหาของทีมความเร็วอ่ะอีกอีกสองชิ้นเนาะผมต้องหาความเร็วมาอีกสองชิ้น ว่าผมจะให้เปิดก่อนตัวแรกนะฮะทุกคน งั้นวันนี้ก็มีไว้นะฮะชอบกดไลค์หรือตามเลยเนาะไปละ